เชฟทำอะไรครับวันนี้
ทำข้าวคลุกกะปิครับผม
ไหนขอดูหน้าตาเชฟ ไอ้ข้าวคลุกกะปิของเชฟไม่ใช่ดูหน้าตาเชฟดูทำไม
นี่
เมา
นี่ข้าวคลุกกะปิ
ไหน เครื่องล่ะ
ในรถเดี๋ยว
วะ ไม่ใช่ละ ไหนทำให้ดูหน่อยเซ มีอะไรบ้างเครื่อง
เดี๋ยวที่คีบ
เครื่องเคียง ต่างๆ
กุนเชียง
กุนเชียงไข่ฝอย
ไข่
กุ้งทอดกุ้งแห้งทอดนะคะ
อืม
อะไรอีกนี่ พริกทอด
อืม
อันนี้หมูหวาน ผักต่างๆนี่มาดูมาดูเชฟฉันประกอบร่าง ข้าวคลุกกะปิ
หมูหวานกินเยอะไหมคะหนู
เอา จานละห้าสิบบาท
ฮะ จานละห้าสิบบาท
ใช่ จานละห้าสิบบาทได้มากไหม
ไม่มาก
<laughs> ทำไมขี้เหนียวล่ะ
ครับ
ใครแพงนะ ไข่ไข่ไข่ นี่ประกอบร่าง ไข่ฝอย
ไข่เยอะไหม
เออทำนี่แหละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเชฟเชฟมือสั่นนะ เชฟควรถอนนะ
<laughs> สอรี่
นี่
ชอบอะไรเป็นพิเศษบอกได้นะ
ชอบเชฟ
<laughs> เดี๋ยวใส่จานให้ครับ
กินเลยนะ บุยล่ะ หน้าตาเป็นผู้ลากมากดีเลยเนี่ยเนาะ บุยล่ะ เชฟมือสั่นนะ
บอ เขย่ามันเฉย
<laughs> มือสั่นน่ะเราอะ เอามือก็ได้กินเองเป็นไรหรอก
ๆอ๋อ
เอฟ ซี ไม่ว่าหรอก อืม นี่หน่อย หอมแดงพริก นี่ โอ้หน้าตาดีแต่ว่า
หน้าตาอะไรหน้าตาคนนะ
หน้าตากับข้าว หน้าตากับข้าวดูสิ
ชอบหอมไหมครับ
ชอบ หอมได้ไหมล่ะ
อ้าวไข่เต็มเลยเนี่ย
โอ้อยากหอมคนทำเนอะ นี่ ชาดาใกล้จะสำเร็จแล้ว แตงกวา โอ้หน้าตาดี
เป็นความสั่นๆนะ
<laughs> แตงกวามันสั่นด้วย นี่ เดี๋ยวเราไปชิมกันนะจ๊ะ
โอเคเรียบร้อย ถ่ายรูปไหม
ถ่ายไปถ่ายในบ้านค่ะ ดูหน้าตาดีมาก